สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะจาก Himaxx ค่ะผู้นำด้านฟิล์มป้องกันความร้อนอย่างมืออาชีพนะคะ ตัวช่วยดีๆที่จะทำให้บ้านและอาคารของคุณเย็นขึ้นนะคะ ด้วยฟิล์มที่มีคุณภาพ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการเดอะแกรนนะคะ วันนี้มาติดฟิล์มป้องกันความร้อนให้กับ Glass House นะคะสำหรับห้องเพื่อเก็บกันดั้มโดยเฉพาะนะคะสำหรับใครนะคะที่ต่อเติมบ้านนะคะ อาคารโครงสร้างกระจกนะคะ พลาดไม่ได้เลยที่คุณจะต้องป้องกันความร้อนด้วยฟิล์มนะคะ จะทำให้อาคารโดยรวมเย็นขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะของภายในนะคะ ก็จะไม่แห้งกรอบสีไม่เฟดเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราใช้ฟิล์มตัวไหนในการป้องกันความร้อนให้ลูกค้ากันค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
Stay dreaming. Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the clouds. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting. Even if you drift and fall, look the mountain, still stand tall. Believe yourself and keep on running.
Himaxx Window Film ผู้นำด้านฟิล์มอาคารป้องกันความร้อนอย่างมืออาชีพ ตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้อาคารของคุณเย็นขึ้น ด้วยฟิล์มที่มีคุณภาพ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัย ร้านค้า ออฟฟิศต่างๆ สนใจใช้บริการประเมินพื้นที่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย โทรเลย ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง สี่ ห้า ห้า แปด คิดจะติดฟิล์มอาคารป้องกันความร้อนต้อง Himaxx เท่านั้น